เอาเถอะ
เหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วก
คืออะไรอ่ะ
ู
คือมันมันอีโลมันต่ำขนาดนั้นเลยอีพวกเนี้ย
กูอะไรเนี่ยแล้วกูอะไรเนี่ยการเล่นด้วย
เอาเลยพี่
จบแล้ว
เฮ้ยเราอาจจะสู้ได้ก็ได้นะ
ไม่รู้ อ่าวไม่ทันเล่นแล้วล่ะกูเข้าเกมแล้ว ลางไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ลางไม่ดีอีกแล้ว
เหมือนกูจะโดนกด
โอ้พี่ผมโดนกดกว่าอีก ระยะ ห่างกันเป็นร้อยห้าสิบอะ
เองแบกด้วยแล้วกันนะอาติ
ผมแพ้ระยะมันยิงผมสองนัดผมเพิ่งยิงได้นัดหนึ่งอะ
เซ็ง
ไม่ต้องห่วง
นี่ไง
เองมีโซลกะอยู่เดี๋ยวพี่ไป บวกแม่ง
อ้าวแล้วท็อปไม่ได้เล่นด้วยเหรอ
ไอ้ช็อปไม่อยู่เห็นมันออนตั้งนานแต่ไม่อยู่ อ้าวป่าเราไม่ไปว่ะ อาร์ตี้ป่าเราไม่ไป
พอแล้วพอแล้ว
เล่นแม่งเลยปะล่ะ เฮ้ย
เอาไหมนะโซโลโก หุยเราได้แต่ถอยออกก่อนถอยก่อนไหมล่ะ
ถอยถอยเฮ้ย
หุยสวยสวยเลิศเลิศเลิศ แคทลินแคทลินแคทลิน แคทลินแคทลิน
บ้านแล้ว เฮ้ยแคทเธอรีนหลุดแล้วน่ะแคทลินอ่ะ
สวยอ่ะ
เฮ้ยพี่วาไปลงข้างบนเลยดีกว่า
ได้ครับได้
วาไป
เฮ้ยเราไม่ตายแล้วเราได้ไอคิวด้วย
ตัดสินใจถูกแล้ว อะไรเมือง ฮะ กูคือการเล่นนะเว้ย
นายดึงหนีพี่แล้วปะนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะง่ายไปไง
เดี๋ยวมันง่ายไปเหรอ
เฮ้ยมันมีเอ๋อว่ะ
ไม่มีอะไรให้ดูเลย
เฮ้ยมันดูดเลือดแรงจังวะ
โอ้โหคุณพี่ก็ฮิวให้กูชามาก ฟังเถอะ พาเราไปเอาไอ้นู่นอยู่
ตอนคนที่
เฮ้ยเราจะได้นี่แล้ว เราจะได้รองเท้าแล้ว อย่าไปยอมมัน พวกเรา
ตลกค่ะโหน
ตลกแล้วไอ้หมามึงอ่ะตลกแล้วไอ้หมา
สวยสวย
มึงตลกแล้วไอ้หมา
ได้มังกรด้วยได้ค่า double kill ด้วยโอ้ยเลิศ
โอ้ยเกิดเลิศ
อะไร มา
ว้ายผีระเบิด โดดโดด
อ่า
ที่ห่วงแฟดอะ
<laughs>
ยังไงมันก็หมุนมันอยู่แล้ว
มึงมาดิ โง่
โซลกะไปช่วยทำอะไรได้
เออมาทำไม ไม่เข้าใจ
มาฮิวไงโอ๊ยเจ็บ
เนาะ
อย่าบอกนะกูออกจากกัน
อย่าบอกนะว่ากู โอ้โหตกใจหมด เฮ้ยมันอยู่นี่จริงด้วย
เอาจอไปโหลดเกมกัน
แล้วพี่จะเล่นพาวไหวไหมเนี่ยสกิลมันเยอะนะ
โอ๊ย อีนี่นี่คนเขา
กลับบ้านก่อน หมามันหมามันโมโหแล้ว
ตาย แฟดแฟดได้
ปัญญาอ่อน วิ่งแม่กูตีอีบ้า
เฮ้ยทำไมป่าเรามันโหดจังวะมันวิ่งเข้าป่าเขาแบบ ไม่คิดชีวิตเลยอะ เฮ้ยแล้วไม่มี
โดนลุม
แล้วมันโดนลุม
โดนลุม
มันหลุด
กำลังไป
แล้วพี่โดน
ไว้หมุนหมุนหมุน
อ่ะ มาเด้ เออ มา
พี่ชีพี่ชี
เอ้า
นี่ไงเฮีย triple kill ไปเลย
skill สองไม่ทันอะ เฮ้ยเราจะได้ป้อมแรกแล้วด้วย เอาป้อมแรกมา อืมเราได้รองเท้าแล้วโอ้โหเรานี่ทำลาย quest สาม quest เลย เฮ้ย เฮ้ย หมาหายหมาหมาอยู่นี่
เอ้า เอ้า เอ้าเหี้ย เพื่อกูพุ่งติดเหี้ย
เฮ้ยหมาได้กลิ่นตูดกูอีกแล้ว มาสิเอง
มามีอะไรตรงกลางคะหนู
มานี่สิไอ้หมา มานี่สิไอ้หมา
มอร์กาน่าเดินมากลางเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย แพ้แล้วมันมีอันติแล้วกูไม่มีอันติ
นี่มีฮิวมีฮิวพี่มีฮิว เหรอ
มอร์กาน่าเออแล้วมอร์กาน่ามันดูดตูดกู
บอกก็น่าเดินเล่นแล้วเคลลี่ ก็เป็นถึงไดมอนด์เลยนะพี่ เอาดิพิกเกอร์พิกเกอร์โดนปะ
โอ้ยกูโดน
ลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่างลง
ไม่ทัน
ทันแล้วล่วงไปเลย
ไอ้เหี้ย เอากูเลยคนเดียวเลยเดี๋ยวชัดดาวกูมาก เอาเลย
เอาเอาอีนี่
เออ
อ๋อ นี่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 
อุ้ยแปดแปด
เฮ้ยแล้ว แล้วมันแฟด
ไว้หมา
ช่วยช่วยช่วยด้วย
สวย
และ
บังบัง
แล้วโดนซูม
อุ้ยเลิศ เลิศเลิศเลิศ
เฮ้ยแล้วหมามันไม่เลิก
เฮ้ยเฮ้ยกำลังไปกำลังไป
เอา เฮ้ยมันมา
เอาโคคูณพลาดไปแล้ว กดโกด
นี่ไง
นี่
นี่ไงมึง อย่ามาซ่ากับเพื่อนกู
เล่นไปปล่อยใจสุดๆเลยกูเนี่ย
เฮ้ยข้างบนมีดอกกุหลาบดอกใหญ่มาเกิด
ผมยังไม่เจอเลยพี่ สักกระดอก
ตีตีเพื่อพวกเอง เก้าดอกนี่ เฮ้ยแล้วมึงอืมป้อมมีต้องแปด
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไมโล่มัน skill สองมันไม่ทัมันไม่ stun มอร์กาต้าหรอ
จับก่อนแล้วกัน เอาหมอเอาอ๋อ
อุ้ย โอ้ยไม่ตาย
นี่
ไป
ตายยัง โอ้ยมันติด เอาเลยพี่จี
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูโดนเอ๋อใครวะ
เอาเลยเอาต่อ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 ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ในป้อมจัดเลย
เฮ้ยหมามันไม่สนใจพี่เลยอืมตีแต่ป้อมกูไอ้เวร
เออทำไมมันไม่มาวะ
เฮ้ยเขามันบอกให้ออกแฟนทอมแดน
วิ่ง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 โอ้ยหมามาหมามา อีกสักเวฟได้อยู่นะเนี่ย
ใครมาวะ เออคนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พวกเนี้ยเพื่อน
ก็
โอ้ยดอกชุดใหญ่เลย
ยังไงมึงอีเหี้ยฮะอีเหี้ย
โอ้โหชุดใหญ่มาก
โคตรเท่
เฮ้ยแล้วดอกกุหลาบมันมาเกิด
ไม่มีบอร์ดไม่มีบอร์ดฮะ บอร์ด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  เอาเหี้ยเพิ่งติด
ห้าตัวเลยค่ะ
พอเถอะพอเถอะโอ้โหมั่นเหลือเกิน
เจ้าพี่
พอเถอะกูขอร้องละ
โซลากาโซลากาฮิวแรงมากเลย ฮิวแรง
มาลงที่อะไรกูคนเดียววะเนี่ยห้าตัวเมื่อกี้เนี่ย
กลับก่อนแล้วกันคือตังสามพันสี่พันแล้ว ไม่ได้กลับบ้านเลยอะโอ๊ย
สวยเซ็กซี่มากคนมาลุม
อีห่าเอ้ย
สมองหน้ามันแน่นนะ
ใช่คอมเมนต์ จบละ
ทำไมเกมนี้มันมีต้นไม้อะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
โอ้ยกูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยอีห่า
มังกรมังกรมังกรน้ำ
เฮ้ย กูนี่ก็ตีแต่ไล่ตีแต่กุหลาบไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดแม่งอยู่แต่ข้างบน
นี่กูยิงไปอุ้ยอุ้ยมันยิงอื้อหือมันสะท้อน
เฮ้ยหมาไปนะหมาไป หมาไปกลางอะ
โอ้ยไม่ไม่ตายเอาตายว่ะได้มอร์กาน่า
มึงต้องโทษเพื่อนมึงนะ skill มาหากูแล้วกูสะท้อนไปโดน
รีบไปเอามังกรกันไปนะ
ไม่เป็นไรป่าเราเก่งพี่ ออกหมวกมาอันแรกเลย
โอ้โห
ป่าแม่งโหดมาก
โหดเกิน
อีเมลฝั่งนั้นมึงรีบออกอาร์ตแองเจิลจังอะมันมันแตกยังไม่ครบเลย
ก็ใช่ไง
กูจะกูจะบ้า
กระถาออฟ
อะไรอ่ะ
อาร์ตี้ สวยมากพี่
กูโดนลุมอะไรขนาดนั้นนี่
บอกไปแล้วเหรอโอม
เออมัน มันชอบลมลมอยู่ฝั่งนั้น
มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย
ป้า
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้เจ็บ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 โอ้โหโอ้โหนานมาก
เล่นได้เหมือนคอมเลยอะ
ใช่
เฮ้ยไอตัวนี้
หมาหมา
ก็ Discord ไง เอ็นดูผ่าน Discord
ปอตี้ระวัง
เอา
อุ้ยโซลกาใส่ไปฮิว
โทรกะรักกูมากชอบมากซับแบบนี้ซับจริงๆ
เออดีนะ
ไม่มันฮิวแรงมากเลยนะเว้ย
แม่ประเด็นคือตะแกะเอดีเข้าไปทำอะไร
ก็อยากห่าว
เออมาลาดมา
เนี่ยมันพอมันชนะแล้วมันได้ใจ
สวยมาก โอ้ยทำไมโดนสโลว์ มันยอมแล้วว้าว
เออพรุ่งนี้